แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราจะเดินทางไปช็อปปิ้งในเมืองกันนะครับโดยคณะทัวร์ตอนนี้เรานัดกัน 9 โมงหลังจากนี้เราก็ไปช็อปปิ้งครับก่อนช็อปปิ้งก็จะไปดูเรื่องของพิพิธภัณฑ์
ตอนนี้ มาเที่ยววัดครับเป็นวัดจีนของเวียดนาม อยู่ในชุมชนจีนเรียกว่าไชน่าทาวน์ของเวียดนามครับ เราตามไปเจอแล้วครับ <laughs> จริงๆวัดเนี้ยไฮไลท์ของวัดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ไฮไลท์ของวัดจริงๆนี่ก็คือเรื่องของการสักการะขอพรเจ้าแม่ทับทิมมากกว่าบ้านเราเรียกเป็นศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิมนะแต่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าวัดเทียนหาว
ใช่ อ๋อ อืม อืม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  วัดเทียนหาว
วัดเทียนหาวใช่เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในชุมชนไชน่าทาวน์ละกัน
อืม อืม
ชุมชนจีนดั้งเดิมอะครับที่จะตั้งอยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีวัดของคนจีนตั้งขึ้นมาด้วย
อืม ครับ แล้วไฮไลท์ของที่นี่เห็นได้ข่าวว่าเมื่อกี้บนรถทัวร์บอกว่าวิธีการไหว้นี่มันจะมีธูปชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
ธูปนี่มันเป็นธูปแบบยังไงฮะ
ธูปมันจะลักษณะคล้ายๆกับก้นหอยอ่ะถ้าเอาง่ายๆเหมือนถ้าเราคิดแปลกๆก็เหมือนยากันยุงอ่ะพี่มันจะขดกันอยู่แค่แล้วเราดึงยืดขึ้นมา
อ๋อ <laughs> เออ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 
มันก็จะเป็นลักษณะนั้นแล้วธูปมันจะอยู่ได้นานอ่ะเป็นสัปดาห์หลายสัปดาห์จนถึงเป็นเดือนเลยขอพรก็ได้อยู่
อ๋อ อืม อืม
สองอย่างสองด้านนะครับที่นี่
การเงินสุขภาพเมื่อกี้ที่เอบอกอะ
การเงินสุขภาพใช่พี่
อ๋อ พี่เขาบอกว่าซื้อตรงนี้20,000เขาก็เขียนชื่อ อ๋อ แล้วก็ไปเขียนชื่อแล้วก็ไปตรงธูปใช่ไหมครับ อ๋อ โอเคเรามาทำบ้างดีกว่า มาถึงแล้ว สักนิดหนึ่งก็ยังดี เขียนชื่อแล้ว แล้วเราก็เอาอย่างเงี้ยครับไปที่ตรงนู้นเพื่อที่จะไปเอาธูปครับ โอเค อ๋อแล้วก็จากนั้นครับเขาก็จะมีคนมาเกี่ยวให้ ก็เอาแขวนไว้ข้างบน และแล้ว ของผมก็ไปอยู่ด้านบนแล้ว ตอนนี้เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์สงครามครับ ข้างในก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของสงคราม ใช่ไหมครับน้องเอ
ถูกต้องครับ <laughs>
<laughs> เราจับกันเลยตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะเจออะไรดีๆนะ
ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องราวสงครามเวียดนามส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับจากอเมริกาเนี่ยแหละที่มาทำสงครามกับเวียดนามแล้วมันก็จะมีสิ่งที่มันตกทอดมาถึงปัจจุบันว่าผลในตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วคนในยุคปัจจุบันได้เรียนรู้อะไรบ้างจากพิพิธภัณฑ์นี้
สงคราม เวียดนามไป
ตรงนี้เราสังเกตตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นคือเขาตัดไปครึ่งหนึ่งคือเป็น
โอ้โห
เวี ยดนามใต้อย่างเดียว ตั้งแต่ที่ตรงสีเนี่ยนะการผ่านอยู่ตรงนั้นคือเป็นเส้นทหารสีแบ่งเวียดนามเหนือเวียดนามใต้
จำลองคุก เป็นคุกสมัยก่อน
เราสังเกตนะฮะจุดคือเป็นตึกสีดำจุดดำๆตรงนี้นะฮะคือเป็นคุกระดับอำเภอ ดูฮะ เรียงรายทั่วไปหมดเลย เนี่ยเป็นคุกระดับอำเภอ
ครับเรามาที่พิพิธภัณฑ์ตัวอย่าง ผมว่าเมื่อกี้พี่ดีเขาบอกว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนหลักฐานในเรื่องสงครามมากกว่าครับ แล้วก็ที่เราไปมาเมื่อกี้เอาเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่เข้ามาเลยปั๊บปุ๊บพี่ดีก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อนเลยอันดับแรกคุกครับ ซึ่งคุกเนี่ยมันเป็นการจำลองว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีความโหดร้ายแค่ไหนในเรื่องของสงครามสงครามมันโหดร้ายอยู่แล้วครับโดยปกติแล้ว แต่เนี่ยพอเรามาเห็นภาพจริงนะฮะข้างในมันมีทั้งเครื่องทรมาน มีทั้งวิธีการประหาร มีทั้งคุกขี้ไก่ คือคุกขี้ไก่ที่มันคุกห้องมืดอ่ะที่อยู่ในห้องมืด มีแค่แบบช่องข้างบนเท่านั้นอ่ะที่แบบพอจะได้หายใจอ่ะครับ แล้วในนั้นอ่ะไม่ใช่คุกเดียวนะคุกแบบเนี้ย มีเป็น10คุกอ่ะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีตรงที่ขนลุกที่สุดคือตรงแบบช่องประหารเนี่ย เข้าไปแล้วแบบรู้สึกอึดอัดมาก พอเราออกจากคุกนะครับพี่ดีเขาก็พามาซึ่งจริงๆบริเวณรอบนอกเนี่ยเขาก็จะจำลองเรื่องของอาวุธสงครามไว้อยู่แล้วแต่ข้างบนเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของรูปภาพนะครับรูปภาพสมัยสงครามที่ว่ามันมีทั้งรูปภาพที่เกิดขึ้นจริงรูปภาพที่เกิดฝนเหลืองรูปภาพที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทรมานรูปภาพเกี่ยวกับเรื่องของต่างๆนานานะครับแล้วก็มันก็จำลองมาให้เห็นถึงสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นของสงครามซึ่งพี่ดีก็บอกว่าไอ้รูปภาพเหล่านี้มันคือรูปภาพที่คนอเมริกันนะที่เป็นคนถ่ายให้แล้วก็เอาหลักฐานพวกนี้มามอบให้กับเวียดนามเขานะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องอเมริกันให้ ให้เห็นถึงความทรมานที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับยังมีอีกห้องนึงลืมไปเลย อีกห้องนึงคือเป็นห้องจำลองอาวุธครับไม่ใช่จำลอง <laughs> ห้องเก็บอาวุธสงครามครับในนั้นก็จะประกอบไปด้วยปืนครับเรื่องเครื่องกระสุนครับปืนชนิดต่างๆที่ใช้ในเรื่องของการสงครามซึ่งข้างนอกเนี่ยครับบริเวณรอบนอกของตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันคือการนำเอาอาวุธสงครามหรือว่าพวกรถถังพวกเรือพวกปืนกล แล้วก็พวกเครื่องบินต่างๆนะครับเอามาไว้รอบทั้งนี้เลยครับ ครับนี่ก็มาถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วครับที่อยู่ในโปรแกรมทริปเหมือนกันนี่คือที่
ทำเนียบอิสรภาพ
ทำเนียบอิสรภาพ ครับก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในทำเนียบ อิสรภาพแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีห้องต่างๆที่มันเป็นห้องที่เขาได้เก็บรักษาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมห้องทำงานหรือว่าอะไรประมาณนี้อย่างที่พี่ดีได้บอกในรถนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่าว่ามันมีห้องอะไรกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปชั้นใต้ดินครับเป็นชั้นที่เขาเรียกว่ากองบัญชาการของ นี่เลยของฝ่ายเนี่ยไซฮอน คือมันเหมือนกับอุโมงค์ลับอ่ะ ใช่จริงๆด้วยครับมันเหมือนอุโมงค์ลับเลย นะครับก็จะเป็นอุโมงค์แบบแล้วก็แต่ละอุโมงค์ในอุโมงค์ก็จะมีห้องต่างๆ คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับแต่ละห้องก็จะเป็นเหมือนกับกองบัญชาการนะครับซึ่งก็จะมีแผนกต่างๆนะครับในนี้ก็คือกองบัญชาการทหารดีๆนี่แหละครับแต่ว่าเขาเอาลงมาใต้ดินซึ่งใต้ดินเนี่ยบุเหล็กทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุดแล้วก็เป็นความลับมากที่สุดก็เลยเอามาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการรบไม่ว่าจะเป็นห้องวิทยุห้องบัญชาการห้องรับโทรศัพท์ห้องคอมพิวเตอร์หรือว่าอื่นๆมากมายครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน มันคือห้องสงครามจริงๆ คือระบบทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ดูดิครับว่ามันปลอดภัยแค่ไหน แบบเหล็กทั้งนั้นเลย แล้วก็คิดดูดิมันอยู่ข้างใต้เลยอ่ะข้างใต้ทำเนียบอีกทีหนึ่งอ่ะ คือด้วยความที่เขาแบบเป็น ความสงครามฮะสงครามมันก็คือไม่เคยปราณีใครอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นกองบัญชาการต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับระบบสงครามเนี่ยเขาจะเอาไว้ใต้ดินซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าจะค่อนข้างยากลำบากนะครับ ทุกอย่างจะเก็บเป็นความลับทั้งหมดดูนะครับ ข้างบนนี่เป็นทำเนียบการทำงานปกติ แต่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหบรรยากาศนี่ เหมือนกับสงครามโลกจริงๆเพราะว่ามันมีอะไร ที่มันเป็นเหมือนกองบัญชาการทหารชัดๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปน่าจะเป็นทางออกแล้วล่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปโอ้โหแต่ทางนี่สุดยอดบอกเลย